กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนคนไทยนะคะว่าให้ระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกกรุงเทพนะคะปริมณฑลและก็ภาคใต้ค่ะให้เฝ้าระวังฝนตกหนักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยล่าสุดนะคะมีการประกาศเตือนให้พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกค่ะที่จะมีฝนตกหนักมากถึงบางแห่งในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวโดยเฉพาะนะคะให้เฝ้าระวังหลังจากที่ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะเดียวกันก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมตอนบนของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะจึงขอเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังส่วนเรื่องของความเป็นห่วงและก็วิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะทางด้านกรมอุตุระบุค่ะว่ามีการตรวจพบรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั้งในและก็ประเทศเมียนมารวมถึงหมู่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนอกจากนี้ก็ยังมีที่บริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์ของอินเดียค่ะยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวจะไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ